หนังสือดาวใดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก ค่ะ สำหรับผู้ที่สั่งซื้อแล้วยังไม่ได้รับให้ตามที่ไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีเนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีพฤษภ มีดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเทวีโชค ดาวพระเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในบ้านเก่าบ้านเดิมของตนเอง เรามาดูกันนะบ้านเพื่อนรักเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี หนึ่งห้า ดาวคู่มิตรใหญ่เลย และก็ดาวพระจันทร์เนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ สองสี่ และดาวพระอังคารเล็งกับดาวพระศุกร์ สามหก และสุดท้ายดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในบ้านของดาวพระราหู เจ็ดแปด เพราะฉะนั้นความโดดเด่นในครั้งนี้ หนึ่งห้า สองสี่ สามหก เจ็ดแปด ดาวคู่มิตรใหญ่เนี่ยเด่นมาเลยนะคะ หนึ่งห้า สองสี่ สามหก เจ็ดแปด นะคะ เรือนละองค์เนี่ยมีตั้งแปดเรือน เพราะฉะนั้นยากยิ่งนักที่จะจับออกมาได้ แต่ที่จับคู่ให้เราเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระมฤตยู ยังไงเสีย ห้าศูนย์ เนี่ยเขาก็รอเราอยู่นานเลยจนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นดูไว้ดีๆนะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยก่อนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยออกแน่นอน ทีนี้ ห้าศูนย์ เนี่ยดาวพระฤหัสบดีและดาวพระมฤตยูเนี่ยดูเล็งก่อน เล็งกับดาวพระพุธ สี่ศูนย์ สี่ห้า นะคะ แล้วดาวพระอาทิตย์เนี่ยเล็งกับดาวพระจันทร์ หนึ่งสอง ดาวพระอังคารเล็งกับดาวพระศุกร์ สามหก ดาวที่เล็งกันเนี่ยหมดแล้ว เราก็มาจับดาวโยกนะ ดาวโยกนี่ออกประจำเลยนะคะ จากลัคนาเราก็ดูนะนับมัน หนึ่ง สอง สาม ดาวโยกก็จะเป็น สามห้าสามศูนย์ เนี่ยรอมานานแล้วนะคะ สามห้าสามศูนย์ ห้าสามศูนย์สาม เนี่ยนะคะ แปดศูนย์ แล้วก็แปดห้านะ ดาวพระราหูโยกหลังแก่ลัคนานะคะ ทีนี้เราก็มาดูโยกของดาวพระเกต หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็มาดู สี่หก แล้วก็หกแปด นะคะ หมดแล้วแค่นี้เองที่โดดเด่นนะคะ ดาวคู่มิตร หนึ่งห้า สองสี่ สามหก แล้วก็เจ็ดแปด นะคะ แล้วก็ดาวโยก เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แล้วก็ สามศูนย์ ศูนย์ห้า แปดศูนย์ แปดห้า จดจดไว้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาคัดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีที่โยกอีกก็คือ สี่หก หกแปด นะคะ มีแค่นี้เอง เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูที่อาจารย์เขียนไว้ให้ อันนี้โยกกันนะคะ สี่หก หกแปด สามห้า สามศูนย์ แปดศูนย์ แปดห้า ราศีทวารก็จะเป็น สามเก้า แล้วก็ เก้าหก สามเก้าเก้าหก นี่ราศีทวารนี่เลยนะคะ อันนี้เขาจัตุโกณถึงกันก็คือราศีทวาร สามเก้าเก้าหก นะคะ แล้วก็ราศีธาตุลม อันนี้ละเอียดยิบเลย เก้าสอง สองเจ็ด เจ็ดเก้า นะคะ เก้าสอง สองเจ็ด เจ็ดเก้า นะคะ ทีนี้เรามาดูเจ้าเรือน หนึ่งห้าสองสี่ เจ็ดแปดหกเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าสองสี่ เจ็ดแปด และก็หกเจ็ด เพราะว่าดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์ เก้าหก สี่สาม หนึ่งห้า หกเจ็ด เจ็ดแปด สองสี่ สามสอง สามสอง ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูที่อาจารย์เน้นๆดีกว่า ดาวเจ้าเรือนนะคะ เจ็ดแปดหกเจ็ด หนึ่งห้าสองสี่ เจ็ดแปดหกเจ็ด หนึ่งห้าสองสี่ นะคะ ราศีทวาร สามเก้าเก้าหก ราศีธาตุลม เก้าเจ็ดสองเก้า และเจ็ดเก้าด้วยนะคะ โยกนี่เยอะเลยเพราะเขากระจายเรือนละองค์นะคะ สี่หก หกแปด สามห้า สามศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็แปดห้า ดูสามแผ่นนี้แล้วก็ถ้าใครละเอียดมากขึ้นก็ดูที่อาจารย์คุย อย่างน้อยๆเนี่ยไม่หนีไปจากนี้เลยนะคะ ค่ะก็ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นดาวคู่มิตรเลย หนึ่งห้าสองสี่สามหกเจ็ดแปด เด่นทั้งสี่คู่เลยนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่เรารอคอยกันมา ค่ะในวันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดี มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ